อ่ะตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผมนะ พยายามที่จะเปลี่ยนของสวมใส่ทั้งหมดให้เป็นของ Netherite นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมอ่ะมีแร่ Netherite เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าไประเบิด Nether มาเสาร์อาทิตย์นะเนาะ ก็คือระเบิด Nether เป็นขุยผงไปเลยครับ ได้มาเยอะมากนะ แล้วก็ได้อัปเดตมาหน่อยนึงแล้วนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยไม่มี diamond เลยครับผม <laughs> ถึงเราจะมี Netherite เยอะขนาดไหน แต่ว่าถ้าเราไม่มี diamond เราก็ทำของ Netherite ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นครับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะไปทำการหาเพชรกันนะครับผม ก็ไปดูคลิปฝรั่งมาเนาะ ผมจะไปหาเพชรในที่ที่ผมไม่เคยหาเลยนะครับ ก็คือในพวกเอ่อทะเลครับผม อ่า ในทะเลเนี่ยมันจะมีพวกที่เป็นเหวลึกๆในทะเลอยู่ใช่ไหมนะ ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเจอเพชรเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งเออผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเลยครับ ผมไม่เคยดำน้ำเนาะ เพราะส่วนใหญ่ก็เราจะทิ้งมันไว้เฉยๆใช่ไหม เพราะว่าลงไปก็ยากนะครับ ลงไปมันก็ตายเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็เตรียมยา night vision นะครับ กับยาดำน้ำมาเนาะ เพราะว่าเรามีเครื่องปั๊มยานะครับ เราไม่เดือดร้อนเรื่องยาอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้แบบทิ้งขว้างได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องออกทะเลก่อนนะครับผมไปหาวันพีซนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ ไปหาพวกที่มันเป็นร่องสมุทรละกันนะครับผมเป็นเหวลึกๆเนาะ แล้วเราก็จะลองดำน้ำลงไปดูนะครับว่ามันจะมีเพชรหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเป็นร่องสมุทรที่ลึกต่ำกว่า วาย สิบเก้า นะครับ หรือว่า วาย สิบหก นี่แหละ มันถึงจะมีเพชรนะครับ เพราะว่าเพชรมัน generate ในระดับ วาย สิบเก้า ลงไปใช่ไหมล่ะ เออ ถ้ามันเป็นตื้นๆมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อืม แต่ตอนนี้เราเจอเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะชมเรือตรงนี้ก่อน <laughs> ขอลงไปดูก่อนครับ เผื่อเจอ Heart of Sea อะไรอย่างนี้ ตั้งแต่เราไปหา Heart of Sea มาตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ ผมก็เก็บมันไว้ในกล่องนั่นแหละครับ ยังไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยนะ เช็คของก่อนครับ อ่า มีแผนที่นะครับผม ลืบโอเค เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน แผนที่ตรงนี้เราเคยไปยังวะ โอ้ อันนี้ยังไม่เคยไปนะครับ ฉะนั้นเก็บไว้ครับ เดี๋ยวผมจะไปนอกรอบแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เราจะสนใจที่เพชรเป็นพิเศษนะครับ ก็เอาแค่ทำหมวกกับกางเกงได้ก็พอนะครับ น่าจะใช้ประมาณห้าก้อนนะ เพราะว่าผมมีฟอร์จูนอยู่ ถ้าเจอเพชรสักสองกองก็น่าจะทำได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยว enchant ก็ไปเลี้ยง เอ็น พี ซี เอานะครับ อ่า ตอนนี้เราก็เจอแล้วครับผมหนึ่งที่นะ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมข้างล่างก็มีพวกแมกมาอะไรด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะลึกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันถึงชั้นลาวาเลยนะ ดูง่ายๆก็คือมีพวก magma block นะครับ มันจะลึกมากเลย เดี๋ยวเราก็อัดยาไปก่อนนะครับผมก็จะเป็น night vision นะครับ อ่ะ จะได้มองเห็นใต้น้ำเนาะ แล้วก็ยาหายใจนะครับผม ไป เดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันดูว่ามันจะเจอเพชรง่ายกว่าหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ อ่า ขอสักกองหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ โอเค ลึกถึงไหนเนี่ย อ่า ถึงนะครับผม ตรงนี้น่าจะมีเพชรเกิด เฮ้ย โอ้ครับ easy ครับผม easy diamond ครับ เห็นไหมครับผม สูตรนี้ครับ ของจริงครับ ผมบอกเลยครับ โอ้ แค่ดำน้ำลงมาก็เจอแล้วครับ โอเค เรามาลุ้นกันว่ามันมีกี่ก้อนนะผม อ้าว <laughs> โอ้ สาขิงครับผม มีก้อนเดียวเองอะ เฮ้ย มีอีก มีอีกหนึ่งก้อน สองก้อน สามก้อน สี่ก้อน ห้าก้อน หกก้อน โอ้ เป็นไงครับผม สูตรนี้ หาเพชรตามมหาสมุทรครับ ของจริง ไม่ต้องไปแล้วผม ขุดมงขุดเหมืองก้างปลาอะไรนะครับ มันตกยุคแล้วครับผม มาออกเรือครับผม แล้วก็ดำน้ำหาพวกเขียวในมหาสมุทรดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไร ทำไมมีไทเดนลอยมาใส่ตัวเรา เอ๊ะ ตัวมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ อ้าว อัสลอต ตายเฉยเลย มีอีกสักก้อนไหมเนี่ยครับผม โอ้ ของจริงครับผม สูตรนี้ โอเคครับ ขออีกก้อนหนึ่ง โอ้โอ แต่ว่าลำบากหน่อยนึงนะ โดนแมกมาบล็อกดูด อ่า หาตามถ้ำใต้น้ำนะผม น่าจะเจอเยอะกว่านะ เออ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่มีละ ถ้าให้ผมเดานะ มันน่าจะหนึ่งเหวเนี่ย น่าจะมี diamond แค่กองเดียวนะครับ มันไม่น่าจะให้เราสองกองสามกองเนาะ มันน่าจะเวอร์ไปนะ <laughs> แต่เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ เพื่อความชัวร์ แถวนี้ก็เป็น redstone หมดเลยฮะ โอ้ แร่เยอะมากเลยนะผม ป๊าบ แถวนี้ล่ะ โอเค แถวนี้ก็เป็น redstone หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะผม อึ๊บ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ทฤษฎีกันอีกสักเขวหนึ่งดีกว่า เผื่ออันนี้มันฟุกไงแบบ เอ้ย อันนี้มันมีพอดีใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้แบบ อืม ฟุกมากนะ ลงมาแล้วเจอเลยอ่ะ เอ้ย โดนดูด โดนดูด เออเรือเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห อยู่เป็นบอยแบนด์เลย ชึบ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  มาเดี๋ยวเรามาต่อครับคือมันไม่ได้เพิ่มมันที่จริงอ่ะมันไม่ได้เพิ่มโอกาสเจอเพชรหรอกนะครับไอ้ที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะแต่ว่าไอ้พวกใต้น้ำเนี่ยมันก็เป็นเหมืองที่เราประมาณว่าเราเข้าถึงง่ายครับผมเพราะว่าไอ้เหมืองชั้นลึกๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องไปวนเวียนอยู่ใต้ดินใช่ไหมกว่าจะเจอแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบพวกใต้น้ำเนี่ยครับเราสามารถที่จะดำทะลุลงไปได้เลยมันก็เลยเพิ่มโอกาสเจอเพชรเยอะนะครับประมาณนั้น นะโอกาส generate เท่าเดิมนะครับแต่ว่ามันเข้าถึงง่าย โอเคตรงนี้ก็มีอีกครับผมอ่ะอีกหนึ่งอันข้างล่างขอโดบยานครับผม ปาเข้าให้ครับ ปึ๊บ อ่ะมาดูอีกสักหนึ่งที่นะผม ตรงนี้มันจะมีหรือเปล่านะครับ อ่ะมันต้องเป็นที่ลึกๆแบบนี้นะครับอย่าไปโดดเข้ารูเล็กรูน้อยนะครับหาไม่เจอนะครับผม เอ้ยถล่ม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 ได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีนะผมเหมือนว่ามันจะเล็กเกินไปเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่เดียวเฉยๆนะครับ ถ้าเราเข้ารูตรงนี้ไปล่ะ โอเคตรงนี้เริ่มจะมี redstone นะครับผม ตรงนี้เริ่มจะมี redstone แล้วตรงนี้จะเป็นเหมืองใต้น้ำใหญ่มากเลยนะครับ อ้าว ปลาโลมาจะตายเอา <laughs> ว่า ไม่เป็นไรครับชุดเกราะเราเทพนะผม <laughs> เหมือนว่ามันจะใหญ่ไม่พอนะมันจะเป็นแค่ร่องเฉยๆครับมันไม่ใช่เหมืองแบบอันตรงนั้นเนาะตรงที่แรกที่เราลงไปเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเหมืองใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มีแร่เยอะสังเกตดูว่าตรงนี้จะไม่ค่อยมีแร่อะไรงั้นเราก็จะไปจุดต่อไปกันนะครับผม เรืออยู่ไหนเนี่ย แต่ว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเราลองดำน้ำสำรวจข้างในถ้ำอะผมว่ามันน่าจะมีเพชรอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะไม่ตรงตามสูตรเราไงครับสูตรเรามันต้องอยู่แบบในเหวนะครับผมมาไม่ต้องไปหายากลงไปปุ๊บเจอเลย มีเหวลึกๆอีกไหมอ่ะผมต้องการเหวใหญ่ๆนะครับอ่าตรงนั้นมีอีกหนึ่งที่นะผม เตรียมยาไว้ก่อนนะครับ เผื่อยามันหมดกลางอากาศ เราจะได้เติมได้ทันท่วงทีนะครับจะได้ไม่เสียชีวิต โอ้ ตรงนี้ร่องใหญ่นะครับผม ลงไปเช็คกันอีกสักทีหนึ่งครับผม ขอหน่อยนะขออีกนิดนึงนะครับ นะ เราจะได้ใส่ชุด netherite ทั้งตัวกันแล้วนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว ไม่มีอะไรเลย <laughs> redstone เยอะจริงๆนะครับผม Night vision จะหมดแล้ว เติมยานะครับ เติมยา ไป มีเวลาอีกสามนาทีนะครับ ในการสำรวจถ้ำแห่งนี้ redstone red โอ้โอ้ล่วงล่วงล่วง อ่า เป็นไงครับผม โอ้ สูตรนี้ผมบอกเลยครับ ของจริงอ่ะ สูตรนี้เจออีกแล้วครับผม กี่ก้อนเนี่ย โอ้ <laughs> ก้อนเดียวนะยังจะให้อ่ะ <laughs> น้ำตาจะไหลครับผม เสียยาไปตั้งหลายขวดได้มาก้อนเดียว แหม่ บุญมีแต่กำบังครับผมมา <laughs> generate มาให้ก้อนเดียวเองอะเศร้าเลยครับผม แล้วก็มันก็น่าจะมีจุดอยู่จุดเดียวนะครับ ฉะนั้นไอ้รูตรงนี้เนี่ยน่าจะมีแค่ก้อนเดียวเม็ดเดียวนะครับ เฮ้ยมันมีอีกโอ้หาว่าไปครับผมไอ้ เท่าไหร่เนี่ยเราได้เจ็ดโอ้อันนี้ก็สิบเอ็ดแล้วผมทะลุเป้าแล้วครับ โหไปนะครับผมใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีครับได้มาแล้วครับผมเพชรสิบเอ็ดเม็ด สูตรนี้ของจริงครับผม เลิกคุยครับใครที่ไปขุดเหมืองแบบตามดินตามภูเขาเนี่ยครับเลิกครับผม <laughs> มาขุดนี่ดีกว่าครับในทะเล เอ๊ะเมื่อกี้ออกออกทางไหนเนี่ยเรามาทางไหนวะ <laughs> เรามาจากทางไหนวะเนี่ย ฮัลโหลอ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยปลาหมึกเรืองแสงครับ ขอจัดการมันสักนิดหนึ่งนะ เอาไปทำป้ายเรืองแสงครับสวยดี ถึงผมจะไม่เคยได้ใช้ก็เถอะครับ อึ๊บ เอาเป็นว่าถ้าจะมาหาใต้ทะเลเนี่ยครับ มันจะต้องเป็นร่องลึกเนาะ แล้วก็ ให้มันแบบเป็นร่องลึกที่ติดกับเหมืองใหญ่ๆนะครับ แล้วมันจะมีเพชรอยู่ อ่ะ ถ้าเป็นแบบอันที่สองที่เรากระโดดลงไปแบบเมื่อกี้ครับ มันเป็นใต้สมุทรก็จริงนะ แต่ว่ามันเป็นแบบ รูเล็กๆ มันก็จะไม่มีเพชรนะครับผม ปึ๊บ ขึ้นไป ขึ้นยากจังเลย มันดูดลงนะครับ ปึ๊บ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  โอเค ยาเรา ไม่น่าพอแล้ว ผมเหลือยาแค่ขวดเดียวเองอะ เอาเป็นกลับบ้านไปทำชุด netherite กันดีกว่านะครับผม อ่า ได้แล้ว น่าจะครบเซตอยู่นะ มาผม มา ดูผลประกอบการของเรานะครับ ว่าในการที่ไปลงเหวใต้ทะเลมาเนี่ย มันจะได้เพชรสักกี่เม็ดกันนะครับผม อ่า มีเป็น Fortune สองนะครับผม บวกเข้าไปก็มีโอกาสได้สองเม็ดนะครับ ตึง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 ง่ายสิบเจ็ดเม็ดครับผม เราต้องการหมวกกับกางเกง อ่ะ หมวกมาครับผม กางเกงมา โอเค ได้แล้วก็ก็เหลือเพชรอีกห้าเม็ดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้คนอื่นมาทำบ้างนะครับผม อ่า เก็บไว้ในนี้แล้วกันนะครับ ขี้เกียจนะ <laughs> เรามี enchant อะไรเหลือบ้างเนี่ย มี protection นะครับ protection อ่า priority protection ไม่มีเลยดีกว่า <laughs> โอ้นะ enchant อะไรเนี่ย จัดไปครับผม มาสุ่มของดีกว่าครับ protection นะครับผม protection หนึ่ง อันนี้ก็ projectile protection เราไม่ค่อยได้โดนพวก projectile ยิงเนาะ งั้นผมเอาเป็น unbreaking ดีกว่า ของไม่ค่อยโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปรีดไถสมุดจาก เอ็น พี ซี มานะครับผม ตีบวกกันสักหน่อยครับ ตั้งชื่อก่อนนะ เป็นกางเกง เจ เจ แล้วกันครับผม <laughs> ไม่รู้จะตั้งอะไร มากางเกง เจ เจ ครับ หมวกอะไรดี หมวกแมวแล้วกันครับ ไม่รู้ที่อะไร อ่ะ หมวกแมวนี่มันคืออะไรครับเนี่ย ก็แลก netherite มาครับผม เพื่อทำการอัปเกรด ปึ๊บ ป้าบครับผม ป้าบครับ เหลืออีกสิบก้อนนะครับ อ่า เก็บไว้นี่ก่อนนะครับผม โอเค อ่ะ เราก็จะมีของใส่กันแล้วผม อันนี้ก็ เลหลังครับ resale นะ เดี๋ยวให้คนที่ไม่ไม่มีของอะไรเนี่ยมาหยิบไปใช้แล้วกันนะครับ ส่วนหมวกอันนี้ผมจะใช้ไว้นะ เพราะว่าเอาไว้ใส่ เดินใน Nether นะครับ พวก piglin จะได้ไม่ต้องตบตีเรานะครับผม เดี๋ยวดูกิจการนี้สักหน่อยสิ อ่ะ กิจการ villager ไปถึงไหนแล้ว เออ ลูกมันไม่โตสักทีนะครับ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่สักเท่าไหร่ มันก็เลยไม่โตนะครับผม อึ๊บ กิจการฟาร์มขนมปังเราเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวเอาขนมปังไปโยนให้มันสักหน่อยนะครับ อึ๊บ ทำไมนายทิ้งข้าวอย่างนี้ล่ะ <laughs> มีไข่ไก่ด้วยนะครับผม <laughs> มาจากไหนวะเนี่ยไข่ไก่เนี่ย เอาขนมปังไปสักแถวหนึ่งแล้วกันครับ ไปโยนให้มันเนาะ ก็หลังจากนี้ผมก็จะไป ทำพยายามทำนะครับชุดเกราะ enchant ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตีมังกร แล้วก็ตีมังกรเสร็จก็ไปหาปีกครับ หาปีกเสร็จก็เดี๋ยวก็จะแจก map อีกรอบหนึ่งนะครับผมมาเป็นรอบที่สองเนาะ ก็น่าจะเกินตอนที่ยี่สิบนะครับผม อึ๊บ อ่ะ ให้มันก่อนครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมมา มาปิดคลิปกันดีกว่าครับ ก็มาลองสูตรหาเพชรแนวใหม่นะครับผมมา หาไวนะครับ หาง่าย ไม่ต้องลงเหมืองนะครับ ถึงว่าแต่ว่าต้องดำน้ำนะ <laughs> ก็ต้องมียาดำน้ำนะครับผม แต่ว่าผมเห็นคนลงตัวเปล่านะ ก็คือไปเอา magma block มาก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ เอา magma block ไปเติมออกซิเจนในน้ำแทนนะครับผม โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ดูจบก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ชมเสร็จก็ฝากกด subscribe ได้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ